พราน ตอน ล่าสมิงสอง รุ่งเช้าทั้งสามก็เดินทางกลับเข้ามายังหมู่บ้าน พรานอ่ำแยกตัวกลับบ้านไปก่อน ส่วนพรานมั่นและไพรวันเดินทางไปบอกชาวบ้านให้ระวังตัว เสียงเคาะไม้ดังไปทั่วหมู่บ้าน ไม่นานชาวบ้านก็มารวมตัวกัน มีอะไรกันเลือกคุณไพวันถึงเรียกชาวบ้านมารวมตัวกัน ผมมีข่าวจะมาแจ้งให้ทราบครับ ตอนนี้สมิงที่เรากำลังล่าตัวกันอยู่มันบาดเจ็บ ผมกลัวว่ามันจะมาทำร้ายพวกชาวบ้าน จึงมาบอกให้ระวังตัวกันเอาไว้นะครับ ถ้าไม่จำเป็น อย่าออกจากบ้านจนกว่าพวกผมจะกำจัดมันได้ เมื่อไพรวันพูดจบ เสียงอื้ออึงของชาวบ้านก็ดังขึ้น ทุกคนต่างหวาดระแวงและกลัวในสิ่งที่จะเกิดขึ้น เอาละเอาละจงทำตามที่คุณไพวันบอกถ้าพวกเอ็งยังไม่อยากตายก็ให้อยู่แต่ในบ้านอย่าออกมาเพ่นพ่านให้สมิงมาเล่นงานเอาก็แล้วกัน พรานมั่นพูดเสริม เมื่อบอกกล่าวกับชาวบ้านเสร็จเรียบร้อยไพรวันและพรานมั่นก็แยกตัวกลับบ้าน ซึ่งมีพรานอ่ำและลำดวนนั่งรออยู่ที่แคร่หน้าบ้านอย่างเป็นห่วง เป็นยังไงบ้างครับคุณไพวัน บอกชาวบ้านระวังตัวกันแล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับพรานอ่ำ ตอนนี้เราก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนก่อนเถอะครับ เดี๋ยวคืนนี้พวกเราคงจะพบศึกหนัก ครับคุณไพวัน เดี๋ยวทานข้าวกันก่อนแล้วค่อยไปพักกันนะครับ นางลำดวนมันทำกับข้าวไว้รอแล้ว แม่ดีจริงๆเลยนะวะไอ้อำข้าก็ก่อกำลังหิวอยู่พอดี ลำดวนยกสำรับกับข้าวที่ทำเตรียมเอาไว้แล้วมาให้ทั้งสามคนได้กิน เธอวางสำรับลงอย่างแผ่วเบา พร้อมมองส่งสายตาไปให้ไพรวัน แล้วหลบสายตาเดินกลับเข้าบ้านไป ผมว่าคุณไพวันนี่ก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะครับ ดูนางลำดวนสิ มันเขินจนหน้าแดงไปหมด นั่นลูกสาวข้านะเว้ยมัน เออเออข้าขอโทษว่ะ แต่ดูท่าทางนางลำดวนมันจะชอบคุณไพวันนะว่าไอ้อำ ฮิฮิฮิ จริงๆแล้วลำดวนเธอก็น่ารักดีนะครับพานอ่ำ พานอ่ำจะว่าอะไรไหมครับถ้าผมจะขอจีบลำดวน ผมไม่ว่าอะไรหรอกครับ คนรักกันผมจะห้ามได้ยังไง คำตอบของพรานอ่ำทำให้อาหารมื้อนี้ของไพวัน อร่อยขึ้นกว่าเดิม เมื่อทุกคนทานข้าวกันเสร็จก็แยกย้ายกันเข้านอน ตกเย็นวันนั้นก็มีเสียงของชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนอยู่หน้าบ้านไพวัน มันทำให้ทั้งสามคนที่กำลังนอนกันอยู่นั้นสะดุ้งพรวดขึ้นมาทันที คุณไพวัน คุณไพวันครับ คุณไพวัน มีอะไรเหรอครับลุง เกิดอะไรขึ้น เกิดเรื่องแล้วครับคุณไพวัน สมิงมันเล่นงานคนอีกแล้วครับ ที่ไหนครับลุง พาผมไปดูหน่อย ผมอุตส่าห์เตือนแล้วนะว่าห้ามออกนอกบ้าน เฮ้อ ไพรวันถอนหายใจด้วยความหงุดหงิด ไม่ใช่คนในหมู่บ้านเราครับคุณไพวัน ผู้หญิงที่ไหนไม่รู้ ผมไม่เคยเห็นหน้า ไพรวัน พรานมั่น และพรานอ่ำ หยิบปืนคู่กายแล้ววิ่งตามชาวบ้านคนนั้นไป เมื่อไปถึงก็มีชาวบ้านหลายคนยืนมุงกันอยู่ พรานมั่นซึ่งวิ่งนำหน้ามาก็แหวกพวกชาวบ้านเข้าไปดู นายใครวะ ถ้าไม่ใช่คนในหมู่บ้านเรา บางทีข้าอาจจะรู้จักนายดูสิ เมื่อเห็นร่างนั้นอย่างชัดเจน พรานมั่นก็ยืนตะลึงตาค้าง เพราะร่างที่เห็นนั้นก็คือลำดวนนั่นเอง พรานอ่ำวิ่งเข้ามากอดร่างของลูกสาวไว้แน่น ลำดวนเอ้ย พ่อบอกแล้วว่าอย่าตามมา โธ่ลูกพ่อ ไพรวันยืนอึ้ง ตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก เมื่อเห็นร่างหญิงที่ตนรักชุ่มโชกไปด้วยเลือด เสียใจด้วยนะไอ้อ่ำ แล้วเองจะทำยังไงต่อไปวะ พรานอ่ำละสายตาจากร่างของลำดวน มองไปข้างหน้าอย่างสายตาเครียดแค้น ข้าจะนั่งซาก ข้าจะแก้แค้นให้ลูกสาวของข้า ข้าจะจัดการสมิงตัวนี้เอง พรานอ่ำวางร่างของลำดวนที่อยู่ในอ้อมแขนลงที่เดิม แล้วเดินไปหาไม้เพื่อหวังจะสร้างห้าง ไพรวันและพรานมั่นก็มาช่วยอีกแรง ทั้งสามทำห้างอยู่ไม่ไกลจากร่างของลำดวนมากนัก มันทั้งสูงและก็แข็งแรง ถ้าสมิงตัวนั้นคิดจะพังมันก็คงจะยากอยู่พอสมควร เมื่อทำเสร็จทั้งสามก็ขึ้นไปนั่งรอสมิงร้ายตัวนั้นอย่างมุ่งมั่น โดยเฉพาะพรานอ่ำ ผู้ที่จ้องร่างของลูกสาวอย่างไม่วางตา และแล้วเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง เสียงของสมิงร้ายดังคำรามมาแต่ไกล แต่แล้วเสียงนั้นก็เงียบหายไป กลายเป็นเสียงคนเดินเหยียบใบไม้แห้งตรงมายังห้างที่ทั้งสามคนนั่งอยู่แทน สายตาสามคู่จ้องมองไปยังที่มาของเสียงอย่างไม่กระพริบตา ไม่นานเจ้าของเสียงเดินก็โผล่พ้นออกมาจากแนวป่า พ่อจ๊ะพ่อ ลำดวนกลัวจังเลย พ่อลงมาหาลำดวนหน่อยสิจ๊ะ ลำดวนกลัว สาวลำดวนยืนตัวสั่นอยู่ไม่ไกลนัก ลำดวน ไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่ลำดวนลูกสาวของผม ใช่ครับคุณไพวัน นางลำดวนน่ะมันตายไปแล้ว นี่คงเป็นสมิงตัวนั้นแน่ๆ พรานอ่ำประทับปืนขึ้นบ่าเตรียมยิง สมิงร้ายรู้ตัว มันกระโดดหลบเข้าไปตรงพุ่มไม้ข้างๆ มันไปไหนแล้วครับพราน ไม่รู้ครับ แต่ระวังใต้ห้างไว้นะครับ เป็นอย่างที่พรานอ่ำว่า สมิงร้ายมันอยู่ใต้ห้าง และกำลังกระโดดขึ้นมาตะปบห้าง หมายจะให้พังลงไป และเมื่อทั้งสามเห็นอย่างนั้น ปืนในมือของทั้งสามก็ระเบิดขึ้นพร้อมกัน สมิงร้ายโดดเข้าไปอย่างจัง มันล้มลง แล้วเดินช้าๆกลับเข้าป่าไป มันไปแล้ว เอายังไงดีครับพรานอำ มันบาดเจ็บหนัก คงจะไปไหนได้ไม่ไกล พรุ่งนี้เช้าเราค่อยตามรอยมันไปครับคุณไพวัน โดนขนาดนี้ข้าว่าไม่น่าจะรอดไว้อำ พักก่อนครับคุณไพวัน พรุ่งนี้เช้าเราค่อยตามมันไป เมื่อถึงรุ่งเช้า ทั้งสามก็พากันลงจากห้าง แล้วเดินตามรอยเลือดที่ไหลหยดเป็นทาง ไม่นานนัก ทั้งสามก็หยุดยืนตาค้าง เมื่อได้เห็นร่างของสมิงที่อยู่ตรงหน้า ท่อนบนของมันเป็นคน ส่วนท่อนล่างของมันเป็นเสือ นอนครวญครางอย่างเจ็บปวดอยู่ตรงหน้า นี่ไอ้บุญนี่ ไอ้บุญนี่นะ ไอ้บุญทำไมเอ็งเป็นแบบนี้วะ บุญคือใครครับพรานมั่น ไอ้บุญมันเป็นพรานอยู่หมู่บ้านข้างๆครับนาย มันมีวิชาอาคมแข็งแกร่งมาก แล้วทำไมมันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ก็ไม่รู้ ไอ้มั่น นั่นเองใช่ไหม ไอ้มัน ที่ข้าต้องกลายมาเป็นแบบนี้ เพราะข้าทำผิดครู ข้าตั้งใจเรียนมนต์สมิง แต่ว่าข้าทำผิด ข้าควบคุมตัวเองไม่ได้ ช่วยข้าด้วยไอ้มัน เอ็งจะให้ข้าช่วยยังไงวะไอ้บุญ เอ็งฆ่าคนไปหลายคนแล้ว เอ็งช่วยข้าไม่ให้ข้าทรมานไปกว่านี้อีกเลย ตอนนี้ข้าทรมานเหลือเกิน ช่วยข้าที พรานมั่นมองร่างพรานบุญผู้เป็นสมิงร้ายแล้วถอนหายใจ เสียงปืนในมือของพรานมั่นดังขึ้น จบชีวิตสมิงร้ายตัวนี้ไปตลอดกาล